เขามาซื้อมันไกล มึงหน่วยมันดูพุ่นน่ะ
ปาดบักขามซุมื้อนี่พี่น้อง เจ้าหมู่เจ้าเบิ่งดู บัดไข่เป็ด โอ้ ไข่ไก่ หน่วยส่ำโปรตีนนี่ บักขามใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
พุ่นไหมวะ บักขามนี่ เจ้าถ่ายขึ้นทางเทิงดูยาย
พุ่นน่ะ
พุ่นน่ะ ตอนทางใต้เขารีเบิด ตะกี้
แต่ว่าอยู่บ้านเฮานี่บ่ทันได้เอาอันบักขามสีชมพูมาปลูกกันยังวะ
ยัง ยัง
มาหันหม่องนี่เป็นตาอยู่แท้นี่
เจ้าบ่อยู่กับข่อยบ่ล่ะ
อันเฮ็ดเถียงนาน้อยไว้นี่ก็สิอยู่ดีแฮงเนาะ
ไม่เป็นไร เฮ็ดแล้วขอยกมาให้เฮาก็ได้
ปาด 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 ปาด
เจ้าปลาลุงจังเจ้าตก
ปาดอีหลีแม่ยายเรื่อง เป็นตาอยู่แฮงบัดนี้
เป็นตาอยู่ในสาปลา
โอ้ย บักขาม แน่ต้มปลาแล้วก็ดึงบักขามใหญ่ไปใส่ต้มแซ่บๆ เลยเนาะ
เบิ่งมันนั่นนี่
พุ่นน่ะ
ต้นพุ่นก็รากดินอยู่
เอาไข่ ไข่ ไข่ โทษด้วยนี่ นี่ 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 นี่
ไข่มันเน่าอยู่ใดบุ
แม่นบ่ โอ้ย ไข่อันนี้มันบ่น่าเน่าเด้อหั่น ไข่ไก่ตี นี่แหละไก่ตีมันไข่ออก นั่น โตนั่น บ่แม่นโตแม่เด้
เจ้าว่าหนูคิดว่า โอ้ย อยู่จังใดเนาะ ยายเลี้ยงไปเอาผัวที่น่าสั่น โอ้ย คักเก่งคัก
ไข่แม่มันบ่ได้เน่าแม่ยายเอาไปแม่ มันเป็นไข่อ่อน
ต้นมันก็พุ่นมัน
พุ่น พุ่น จะไปถ่ายรถยาย
เข้าไปเนี่ยมันสิล้มตายแล้ว
ดอก ดอก ยาย จะเบิ่งดู ตรงนู้น
อันหน่อไม้เฮาก็กินเบิดปี
นี่
เบ้ย ห้างมดแดงเจ้าเป็นหยังคือบ่แย่พุ่นน่ะ
อ๋อ
พูดน่ะมา
บ่ทันฮอดหน้ามัน
ผัวข่อยพาอึดอยากว่าแม่นผัวตายแล้วข่อยจังได้อยู่
อุ้ย มุมนี่เป็นตาอยู่ก็คู่หม่องข่อยมักจังซี่
อันอากาศ
นี่นี่นี่ข่อยมักสิเอาเถียงนามาอยู่นี่
อันนี้ก็ของเขาแล้วนี่ อันนี้
ของเพิ่นแต่
สระน้ำสระปลาใช่หมดเลย เจ้าก็เอาไปทำไม ไปทำไมเจ้า
เย็นดี มันอยู่เป็นตาอยู่จังซี่ยังวะ
ชีวิต
ผู้ใด
ครึ่งก็บ่แม่นค่อนแล้วเนาะ เฮาก็ค่อนแล้ว ชีวิตครึ่งค่อน
ชีวิตรอวัน
แม่น
รอวัน เดี๋ยวมาบอกเอาผัวพะเนี่ย โอ้ย บ่ต้อง สิว่าจังใดก็เอาไปโลด
บ่ต้องคิดว่าสิไปหาเอาไผเด้อ
แม่นค่ะ
เบียร์นาย
ฉันไม่เสียดายกับใครนะจ๊ะ อยู่คนเดียวนั่น วันๆ จะอยู่ที่ไหนกินที่ไหนก็
โอ้ย ก็สิตกสาแล้วพี่น้อง โอ้
เจ้าถ่ายไปดู
เอาน้ำคือมางามแท้
งามตัวเนาะ จักว่างามสุอย่างเนาะบาดเด้
โอ้ย ห่านมันก็ลอยหนีแล้ว
เอาน้ำคือใสแท้
ยาย มันเห็นเจ้าห่านเจ้าก็หนี
ใส
ห่านบักห้าหกตัวกากกากอยู่หนีเสย
เฮ้ย มันหนีแต่โดนแล้ว
เฮ้ยติ
มันฮ้อนเนี่ย มันหนีแต่โดนแล้ว
มันสิตื่นเจ้าได้บ่นี่
พุ่นน่ะใบตอง แต่ว่าทางมีแต่เหาะ โอ้ย พุ่นมันขึ้นไป
โอ้ย พุ่น มันไปเฮียนหาพ่อหาแม่มันเถอะ
เคยไล่มันเพราะว่า
ป้า เป็นตาอยู่เนาะ ยายเลี้ยงเนาะ
มันมาสวบปลาเฮา
อันนั้นก็ของเราแม่นบ่ ฝั่งนั้น
ตรงนู้นแหละ ไปแค่ตรงนู้นเลย ตรงนู้น ตรงนู้นเลย
ของเพิ่นนั่นแหละ หลักแดนต้น
หลักแดนคือต้นนั่น พร้าวต้นนี่ล่ะ ต้นพร้าวต้นนี้
คู่สารนั่นติ
ใช่ ใช่ แม่น
ของเฮาแม่นเบิด
โอ้ย น้ำแหมเป็นตาลงลอยแท้ หมู่ข่อยเนี่ยลอยดีปานหยังนี่ นี่จนว่ายน้ำเป็น
ข่อยเดี๋ยวพาเจ้าลอยมื้อรุ่นน่ะ มื้อนี้
ว่ายน้ำเป็นเลยเด้อนี่
ได้ไหม ได้ไหม
ลูก
ได้ไหมเธอ
สากว้างกว่านี้ก็พากันลอยได้
หลานข่อยสี่คนนะไปหน้านี่มันสิแล่นลอยกลับไป
เออ
ให้บอกอ้วนมานำสิบ่ได้ยืนขาขาวจุดพูน
<laughs>
เอาชีวิตที่เป็นหยังเขาจะว่าภาษาผู้ชายเสือจะมาเว้าข่อยบ่นั่น
ปีแม่รถว่าพากันตัดปีออกกล้วยมันก็บ่ตึง
โอ้ยอย่าบอกว่าตัดจะแม่นหล่นมือเวียกขนาดนั้นเฮ็ด
ติ
เนี่ยข่อยบ่เฮ็ดหน้าน้องเขาก็เฮ็ดให้ข่อยกิน
เอากล้วยหมู่เจ้าเป็นหยังคือแตกออกจังซั่น
ยายที่ข่อยพาเจ้ามาเบิ่งน่ะ ข่อยผู้นี้ล่ะ ข่อยเฮ็ดให้ข่อยกินข่อยอยาก